สวัสดีครับ วันนี้พบกับงาน Honda Jazz นะครับคันนี้นะครับลูกค้าเดินทางไกลมาจากพัทยานะครับให้เราทำการเคลือบเซรามิกนะครับรถคันนี้นะครับ นี่คือสภาพผิวก่อนที่เราจะทำการขัดปรับสภาพผิวแล้วก็เคลือบลงน้ำยานะครับเดี๋ยวมาดูหลังจากที่เราขัดปรับสภาพผิวเสร็จแล้วแล้วลงน้ำยาเคลือบเซรามิกเรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ชัดว่ารถมีความเงาขึ้น แล้วก็มีความสวยมากกว่าเดิมมากๆนะครับเราคันนี้นะครับเรามีความประทับใจหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินทางไกลนะครับสองเจ้าของรถคันนี้นะเป็นคุณยายนะครับ ที่รักรถคันนี้มากๆนะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้นะครับ มันคือความสุขของการทำงานอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เราทำแล้วทำให้คนอื่นมีความสุขได้ครับ อันนี้ผมว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเรื่องเงินมากเลยนะครับ อันนี้คืองานที่เราทำออกมาอย่างเต็มที่นะครับ เห็นท้องฟ้าชัดอย่างนี้เลยนะครับ ผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจบริการนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมไม่ทำไม่เป็นไรนะครับ สอบถามได้ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม